สบายดียามแลงพี่น้องช่วงนี้สี่ห้าโมงแลงแล้ว สาวมนต์ก็ให้ข่อยดังไฟให้นะเพิ่นก็ปิ้งปลา ได้ปลายังมาปิ้งนะคุณนาย
ปลาฉลาม
ปลาสวาย
ฉลาม
<laughs> ขอทิ้งเราปลาสวาย เฮ้ยเพิ่นก็อยากน้ำหาน้อยเพิ่นน่ะพี่น้อง
เพราะว่า
อืมปลาเพิ่นตะเตียบ่
เจ้าบ่ฮู้เรื่องเนาะ
อืมปลายังก็บ่รู้ติแม่
อืม
เก้ปลานิ่นใหญ่พี่น้องซื้อมานำแม่ค้าประจำข่อยนี่ล่ะปิ้งกินแซ่บๆ
สวัสดีค่ะสบายดีเด้อจ้ามาพี่น้อง จะมากอก แซ่บที่สุดในสามโลกบ่อยากเว้า แซ่บโพดโพจีแล้วก็ตำ อืม อืม ปิ้งปลานิ่นข่อย เละตุ้มเป๊ะ ปลามันมันโพด เหนื่อยลงเหนื่อยลง ทำมาปิ้งปลาแดก ก็เลยเละแบบนี้เลยบัดนี้บ่เลยบ่เป็นโตเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม หิวข้าวกินข้าวก่อน ปลาทูแซ่บ เป็นจานก่อนเลยเนาะ นะ ลมอีกแล้ว เบิ่งลม มีหยังก็กินเนาะพี่น้อง ปลาทูนี่ก็ เอาไปป่นกินแห้งแซ่บ แพงนะปลาทูเข่งเนี่ย แพ็คหนึ่งห้าหกสิบบาท เดี๋ยวอย่างเดียวบ่มีลวกผักหนึ่งผัก เฮ้ยมื้ออื่นคือสิหนาวเลยเนาะ เมื่อยนำเด้อ หนาวหลายเขาบ่ไหวเป็นหวัดเป็นไอ ลมก็ลม
ไปอันนี้แหละพี่น้องเลย อืม
ลมพัด พริกปลาให้คนหน่อยค่ะมีหีบมา แซ่บหั้นแหล้ว อยากกินแกงผักขี้เหล็กบ่มีผักขี้เหล็ก หาตลาดก็บ่มี
โอ้ยอ้วนเลยพี่น้อง เข่ากล้องมาพี่น้องเห็นอ้วนครับ
กินแกงผักขี้เหล็กเนาะ
แกงผักขี้เหล็ก มันบ่มีแล้วมันมีแต่เอายอดไผ่แกงเลยบ่ แกงยอดไผ่แทนบ่ มันหายากกว่าขี้เหล็ก กระตุ้นสมองซะหรอกโอเคพี่น้อง ไปก่อนเดี๋ยวม่วนค่ะ
น้ำน้อยนับออกเนี่ยนะ อืม มื้ออื่นนี่ไปอยู่โรงเรียนลูกเบิดมื้อนะมื้ออื่น อืม รอหลับกลับเลย ถือข้าวไปกิน เพราะว่าคุณครูเพิ่นบ่อยู่ คุณครูอยู่บ่ครบเพราะว่าเพิ่นไปจัดงานอยู่ ในเมือง เลยสิไปอยู่นำลูกเบิดมื้อ เอารถตู้ไป จอดอยู่ในเงาในห่ม หนึ่งเข่าใส่กล่องไปลูกจะดึก เอาแจวเนี่ยไปกินน้ำ ลวกผักไปน้ำ เพราะว่าเขาบ่อยากให้พ่อใหญ่เพชรเอาข่อยไปถิ่มไว้ผู้เดียวล่ะ เที่ยวกลับไปกลับมานะไปอยู่กันเลย สบายใจ คนลาวเขาก็ขามมาเลยพี่น้อง เอาลูกเข้ามานะ เขาก็ถือเขาถือน้ำมาเห็ดกินอยู่หั่นละ คนบ้านข่อย อ้าแซ่บอะไรแจ่มมะกอกมื้ออื่นนี่อย่าลืมถือไปนำพ่อใหญ่เพชร
อืม
อืม ถือไปกินโรงเรียน
อืม
มื้ออื่นเราไปอยู่น้ำข่อย
อืม
นอนเล่นอยู่แถวหั่นละ
อืม ขี้คร้านกลับมาเนาะ
อืม
มันว่ามันไปส่งลูกกับเพิ่นมื้อมันก็ได้หาเหรียญตัวตัวเตะๆแถวพุ่นน่ะพี่น้อง ว่าขี้คร้านกลับมา ยังสั่นเอารถตู้ไปนะ ข้อยก็ยังสิได้นอนท่าอยู่
เพราะว่าคุณครูเพิ่นให้ผู้ปกครองอยู่เป็นหมู่ ครูน้อยมื้ออื่นน่ะ
เพิ่นไปกิจกรรมโรงเรียน ไปธุระเพิ่นเอาซื่อซะเนาะ ราราชการเพิ่นน่ะเนาะ มื้ออื่นเพิ่นนั่งอยู่เป็นหมู่ลูกเพิ่น ก็สินอนนี่ล่ะมีเรียอยู่แถวท่าเจ้าอยู่หั่นล่ะ
อืมสอบไม่เช้า
หาเฮ็ดอิหยังของข่อยเออข้อยก็หาถ่ายคลิปเอาว่าบ่บ่ข่อยไปนะ <laughs> เด็กน้อยเฮ็ดนาเลยจะซักเหรอ
ถือเข่าไปกินน้ำ
อืม
หนึ่งเข่าแล้วเอาแจ่วไปเอา
ก็หาเฮ็ดอิหยังข่อยแล้วลอยเลียข่อยไปล่ะพี่น้องเอ
เออ้
ย
เอา
เอ้า
ล่มแล้วจะขึ้นเฮือนละ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ